สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Queen Who Crowned ตำนานราชินีวอนกยองตอนที่สิบ ในทางกลับกัน อีมู หนึ่งในขุนนางที่เป็นพันธมิตรของตระกูลมิน ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องนางเอกที่ถูกเนรเทศไปยังเกาะเชจู พวกเขาได้พากันพูดตัดพ้อด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองใจ เพราะในอดีตพวกเขาเคยช่วยพระเอกจนได้บัลลังก์มาแท้ๆ ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะต้องจบลงเช่นนี้ พวกเขาก็เลยต้องการโค่นล้มพระเอก และแต่งตั้งให้องค์รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์แทน อีมูจึงแนะนำให้ขอความร่วมมือจากนางเอก สองพี่น้องก็เลยบอกให้อีมูไปพูดลองเชิงนางเอกดูก่อน เพื่อตรวจสอบทิศทางของนางเอก ด้านนางเอกก็ได้เขียนจดหมายถึงพระเอกขึ้นมา รายงานพระเอกเรื่องที่ยังไม่มีการส่งมอบที่ดินให้กับวัด และเรื่องที่มีขุนนางยักยอกข้าวสารสำหรับแจกจ่ายชาวบ้านเอาไว้เอง ซึ่งมยองซอนแดบูก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ จากนั้นนางเอกก็ได้ไหว้วานให้พระภิกษุหนุ่ม เป็นผู้นำจดหมายฉบับนี้ไปส่งให้ เณรน้อยที่วัดก็เลยขอติดสอยห้อยตามไปด้วย เพราะอยากเข้าไปเที่ยวในเมืองหลวง ต่อมา อีมูก็ได้มาหานางเอกที่วัด เขาได้บอกกับนางเอกตามตรง ว่าเขากับเหล่าพี่น้องของเธอ ต้องการให้รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์แทนพระเอก แต่นั่นกลับทำให้นางเอกโกรธมาก หากพวกท่านคิดจะก่อกบฏ ข้าจะเป็นคนสังหารพวกท่านเอง ทางเสนาบดีอีก็ได้มารายงานมยองซอนแดบู เรื่องที่อีมูไปหาพี่น้องนางเอกที่เกาะเชจู ก่อนที่จะไปพบนางเอกที่วัด อีกทั้งยังได้บอกเรื่องที่นางเอกส่งจดหมายบางอย่างเข้าวังด้วย มยองซอนแดบูจึงได้สั่งให้ลูกน้องไปชิงจดหมายฉบับนั้นมาซะ คืนนั้นคนของมยองซอนแดบูก็ได้ทำการสังหารพระภิกษุหนุ่ม และชิงจดหมายไปได้สำเร็จ โชคดีที่เณรน้อยสามารถหลบหนีไปซ่อนได้ทัน เขาจึงสามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ฝั่งมยองซอนแดบูพอได้อ่านจดหมาย แล้วรู้ว่านางเอกรู้เรื่องความผิดของตนแล้ว วันรุ่งขึ้นเขาก็รีบไปเข้าเฝ้าพระเอกทันที เพื่อรายงานเรื่องที่อีมูไปพบพี่น้องนางเอกที่โดนเนรเทศ และไปหานางเอกที่วัด ทำให้พระเอกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ออกคำสั่งให้จับตัวอีมูมาประหารทันที ทั้งที่อีมูเองก็เป็นสหายของพระเอก และยังไม่มีหลักฐานอะไรแน่ชัดเลยว่า พวกเขาคิดที่จะก่อกบฏจริงๆ ท่านฮารยุนจึงพยายามเตือนพระเอกทว่าพระเอกก็ไม่ยอมฟัง และยังคงยืนยันคำเดิม อีกด้าน เสนาบดีอีก็ได้นำกำลังทหารมากมายไปที่วัด กักบริเวณนางเอกไว้ไม่ให้ออกไปไหนได้ โดยอ้างว่าเป็นราชโองการของพระเอก เพราะมีหลักฐานว่าเธอนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏ ทางชาลยองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนำเงินจำนวนมากมาติดสินบน เพื่อให้ชาลยองช่วยสนับสนุนลูกชายของเธอ ให้ได้รับตำแหน่งหมอหลวงอาวุโส ชาลยองจึงได้ตอบรับช่วยเหลือ โดยไม่รับสินบนอะไรไว้เลย เพราะเธอเองก็อยากได้ขุนนางมาเป็นพวกเพิ่มอยู่เหมือนกัน คืนนั้นเณรน้อยที่รอดชีวิตก็ได้ใช้เส้นทางลับหลบหลีกทหารเข้าไปในวัดและรายงานนางเอกเรื่องที่พระภิกษุหนุ่มถูกสังหารส่วนจดหมายก็ถูกขโมยไปแล้วพอรู้แบบนั้นนางเอกจึงตัดสินใจใช้ทางลับหนีออกไป เธอได้กลับไปถึงวังในตอนเช้าและขอความช่วยเหลือจากพระชายาองค์รัชทายาทจากนั้นเธอก็ออกมาหน้าวังแล้วให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งขึ้นไปตีกลองร้องทุกข์เรียกร้องความเป็นธรรม ทำให้มีชาวบ้านมากมายกรูเข้ามาร่วมประท้วงด้วย ซึ่งระหว่างนั้นพระชายาองค์รัชทายาทก็ได้ไปหยุดพระเอกที่กำลังจะเดินทางออกไปล่าสัตว์และได้ขอให้พระเอกไปที่กองร้องทุกข์กับเธอก่อน พระเอกที่รู้สึกสนใจจึงได้ตกลงเดินตามเธอไป เมื่อพระเอกมาถึงนางเอกก็เดินออกมาเผชิญหน้ากับพระเอกรายงานความผิดของมยองซอนแดบูทั้งหมดทั้งเรื่องยักยอกข้าวสารและเรื่องที่ไม่ยอมส่งมอบที่ดินให้กับวัด อีกทั้งเธอยังได้รายงานเรื่องที่เสนาบดีอีนำกำลังทหารไปกักขังเธอไว้ที่วัดด้วยด้วยความกลัวเสนาบดีอีก็เลยบอกปัดไปว่ามยองซอนแดบูเป็นคนบอกเขาว่าเป็นคำสั่งของพระเอกเขาจึงได้ทำตามทำให้พระเอกโกรธมากสั่งทหารไปจับกุมตัวมยองซอนแดบูที่ตอนนี้แอบวิ่งเผ่นแนบไปแล้วทันที หลังจากนางเอกสามารถเรียกร้องความยุติธรรมคืนความเป็นธรรมให้แก่ชาวบ้านได้สำเร็จเหล่าชาวบ้านก็ได้พากันตะโกนร้องสรรเสริญให้กับความกล้าหาญของนางเอกเป็นเหตุให้ไฟอิจฉาในตัวพระเอกลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งไม่พอใจที่นางเอกยังคงโดดเด่นกว่าตัวเอง คืนนั้นระหว่างที่มยองซอนไดบูกำลังหลบหนีทาสคนหนึ่งในจวนของเขาที่เคยถูกเขาสั่งลงโทษอย่างไม่เป็นธรรมก็ได้ทำการใช้ก้อนหินก้อนใหญ่ทุบไปที่หัวของมยองซอนแดบูแบบไม่ยั้งมือจนเขาล้มลงจมกองเลือด ก่อนเสนาบดีอีจะเดินมาพบเข้ากับมยองซอนแดบูที่บาดเจ็บสาหัสร้องขอให้เขาช่วยแต่เขากลับปล่อยมยองซอนแดบูไว้ตรงนั้นไม่สนใจใยดีจนสุดท้ายมยองซอนแดบูก็สิ้นใจไป วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้ดำเนินการสั่งปลดชลยองออกจากตำแหน่งในวังทั้งหมดโทษฐานที่ชลยองเข้าไปแทรกแซงการแต่งตั้งขุนนางในราชสำนัก ทว่าทันใดนั้นเองซังกุงกลับวิ่งเข้ามาด้วยความรีบร้อนเพื่อแจ้งกับนางเอกว่าพระเอกมีคำสั่งให้พี่น้องนางเอกที่ถูกเนรเทศทั้งสองคนทำการปลิดชีพตัวเอง ทำให้นางเอกช็อกมากรีบวิ่งไปหาพระเอกทันทีแต่เธอกลับประจันหน้ากับพระเอกด้วยท่าทีที่นิ่งเฉยไร้ซึ่งคำพูดใดๆจากนั้นนางเอกก็ได้กลับไปดูแม่ที่จวนและสองแม่ลูกก็ได้กอดกันร้องไห้เสียใจไปพร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย หลังจากบ้านเมืองสงบสุขไร้ซึ่งขุนนางทุจริตและชาวบ้านที่อดอยากเวลามันก็ได้ล่วงเลยผ่านมาหลายปีจนตอนนี้เหล่าองค์ชายก็ได้พากันเติบใหญ่เป็นหนุ่มแล้วและแต่ละคนก็มีบุคลิกแตกต่างกันไป โดยองค์ชายชุงยองเป็นคนใจดีอบอุ่นและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ในขณะที่องค์รัชทายาทเป็นคนมุ่งมั่นดุดันทะเยอทะยานและที่สำคัญคือโหดเหี้ยม ทำให้น้องชายนางเอกอีกสองคนที่เหลืออยู่รู้สึกชื่นชมในตัวองค์ชายชุงยองมากกว่า น้องชายได้เล่าให้นางเอกฟังว่าก่อนหน้านี้พวกเขาได้ไปพูดคุยกับองค์รัชทายาทมาแต่องค์รัชทายาทกลับพูดจาดูถูกพี่ชายผู้ล่วงลับของพวกเขาทั้งสองคนทั้งทั้งที่สองคนนั้นเป็นคนเลี้ยงดูองค์รัชทายาทมาแถมองค์รัชทายาทยังได้ดูหมิ่นตระกูลมินบอกว่าเป็นแค่ตระกูลที่ตกต่ำ ทำให้น้องชายนางเอกรู้สึกไม่พอใจมากและได้สวนกลับไปว่าที่พวกพี่ชายของเขามีจุดจบเช่นนี้ก็เพราะพยายามจะช่วยให้องค์รัชทายาทได้ขึ้นครองบัลลังก์นั่นแหละ ถึงอย่างนั้นองค์รัชทายาทก็ยังบอกว่าพวกเขาสมควรตายอยู่ดีทำให้น้องชายนางเอกรู้สึกหัวร้อนขั้นสุดกระชากคอเสื้อองค์รัชทายาทและต่อยกำแพงข่มขู่รัชทายาทไปหนึ่งหมัด ไม่นานพระเอกก็ได้รับรายงานเรื่องนี้แต่เขาก็เลือกที่จะปล่อยน้องชายนางเอกไปก่อนซึ่งอย่างน้อยก็ในตอนนี้ คืนนั้นองค์รัชทายาทก็ได้แสดงสัญชาตญาณอันดิบเถื่อนของตัวเองออกมาเขาได้สั่งให้ขันทีไปหาธนูมาให้ข้าจะนำไปยิงชายที่โหดร้ายพวกนั้นเพื่อปกป้องตัวเอง ทว่าทันใดนั้นเองนางเอกก็ได้มาหาเขาที่ตำหนักเธอได้ทำการอบรมองค์รัชทายาทเกี่ยวกับคุณลักษณะของกษัตริย์ที่ดีก่อนเธอจะหยิบจดหมายที่ชายตาบอดทิ้งไว้ให้ออกมาและยื่นให้กับองค์รัชทายาทซึ่งในจดหมายได้ระบุเกี่ยวกับการรับสินบนขององค์รัชทายาทเอาไว้ องค์รัชทายาทจึงบอกนางเอกไปตามตรงว่าเขานั้นต้องการอำนาจและนั่นก็คือเป้าหมายที่ทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้โดยไม่หวั่นเกรงสิ่งใดแม้บางอย่างมันจะดูโหดร้ายไปบ้างก็ตาม และบทสนทนาในครั้งนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายที่นางเอกกลัวมากที่สุดเพราะลูกชายของเธอคนนี้เหมือนกับพ่อของเขาไม่มีผิด วันรุ่งขึ้นชายระยองที่โดนเฉดหัวออกมาจากวังก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่อย่างสมถะโดยการเก็บสมุนไพรขายเพื่อความอยู่รอด ก่อนเธอจะนึกย้อนกลับไปในตอนที่เธอไปขอร้องให้พระเอกช่วยเธอแต่พระเอกกลับทอดทิ้งเธอโดยไม่ลังเล ในปัจจุบันเธอจึงรู้สึกเสียใจมากที่เธอเลือกภักดีกับพระเอกแทนที่จะเป็นนางเอก อีกด้านนางเอกกับองค์ชายชงยองก็ได้ขึ้นมาบนเขามองไปยังบ้านเมืองอันสงบสุขที่อยู่เบื้องล่างด้วยกัน ก่อนนางเอกจะมองไปยังองค์ชายชงยองที่แสนอ่อนโยนและเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอตระหนักได้เลยว่าลูกชายของเธอคนนี้เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์มากกว่าองค์รัชทายาท และตอนที่สิบก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ